สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนใจคนทั้งประเทศเต๋าทีวีพูลจวกเละหลังแมทภีรนีย์มองจิกคนแอบถ่ายรูป หลังมีภาพนางเอกสาวแมทภีรนีย์โดนแอบถ่าย ซึ่งเป็นจังหวะนั่นเองทางแมทดันรู้ตัวว่าโดนแอบถ่ายรูปอยู่ และหันมามองกล้องพอดี เรียกได้ว่ามองแรงชนิดจิกกล้องแตกเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเต๋าทีวีพูลพิธีกรข่าวบันเทิงชื่อดัง ก็ได้ออกมาเมาท์แซบถึงเรื่องนี้ในรายการเม้าท์มันส์คันปาก ทางช่อง Smart TV PSI 61 ด้วย โดยเล่าแบบถึงพริกถึงขิงว่าวันที่สงกรานต์ไปอวยพรวันเกิดลูกนั้น แมทก็เลยปล่อยรูปตัวเองกับสงกรานต์ออกมาทำให้เรตติ้งละครตก เพราะคนไม่ดูคนไทยถ้าเขาไม่ชอบ เขาก็ไม่ดู แมทไม่มีกุนซือเลยปล่อยภาพออกมา ถ้ามีกุนซือคอยบอกคอยแนะนำและคุมแมทอยู่จะไม่เละขนาดนี้ ตอนนี้แมทมีสิ่งเดียวคือ อารมณ์อยากเอาชนะ ใครไปถ่ายรูปมาก็มองจิก จะตบเขา ตัวเองเป็นคนสาธารณะ อยู่ในที่สาธารณะ เขาสามารถถ่ายได้ ตอนนี้แมทเขาไม่มีสติแล้ว อยากเอาชนะอย่างเดียว ละครถ้าไม่มีเรตติ้ง ช่องก็ต้องตัด ต้องหั่นทิ้ง ออกอากาศไปเอเจนซี่ก็ไม่ plan โฆษณา ต้องรีบจบ ส่วนละครเรื่องต่อไปก็รับผลกรรมไป แมทไม่ควรต้องรีบเปิดเผย น่าจะรอเลย 6 เดือนไปก่อนค่อยเปิด เพราะคนไทยฉลาด เขามองขาดกว่านักข่าว คนไทยฉลาดมากเรื่องพวกนี้ อย่าทำเหมือนคนไทยโง่ไม่ได้ ทำอะไรต้องมีสติ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ